อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่แหละครับคือเชื้อรานะครับที่มันเกิดขึ้นที่คอกของเรานะครับ จากการ ที่อึหรือว่ามูลตั๊กแตนนะที่มันถ่ายออกมาแล้ว มันหมักหมมนะครับแล้วก็โดนไอฝนด้วยมันก็จะเป็นเชื้อรานะครับ นี่นะครับคือมูลตั๊กแตนนะครับ ที่ได้จากตั๊กแตนเลี้ยงหนึ่งขีด ใช้เวลา สี่วันนะครับเนี่ยท่านผู้ชมสี่วันเท่านั้น ตอนนี้ตั๊กแตนก็ได้ที่อยู่ที่สะอาดแล้วนะครับเศษใบตองเศษอาหารนะครับ อันนี้ก็มูลตั๊กแตนมูลตั๊กแตนพ่อพงก็ จะเอาไปใส่หญ้าหวานที่ปลูกไว้นะครับเพื่อเป็นปุ๋ยนะครับ สวัสดีครับพ่อพงพอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงพอเพียงจะพามาทำความสะอาดคอกตั๊กแตนนะครับท่านผู้ชมเพื่อว่าจะใส่กระบะทรายรองรับการวางไข่ของตั๊กแตนนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับคือคอกตั๊กแตนที่พ่อพงจะทำความสะอาดแล้วก็เตรียมวางกระบะทรายเพื่อว่าจะให้ตั๊กแตนไข่ครับ กรงนี้นะครับเป็นกรงขนาดหนึ่งคูณสองเมตรนะครับเลี้ยงไข่ไว้หนึ่งขีดนะครับตอนนี้ก็ อ่าเป็นปีกแล้วนะครับเป็นปีกแล้วนะครับมีปีกแล้วแต่ยังไม่เห็นการจับคู่นะครับ นี่ท่านผู้ชมเลี้ยงมาทั้งหมดก็ ยี่สิบแปดวันแล้วนะครับ นี่ครับ กำลัง ติดปีกนะครับลอกคราบยังไม่หมดนะครับนี่บางตัวก็กำลังลอกคราบอยู่ส่วนตัวที่ลอกคราบแล้วก็มีปีกแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ยังไม่มีการจับคู่นะครับท่านผู้ชม แต่คาดว่าน่าจะจับคู่เร็วๆนี้แหละเพราะว่าเห็นออกมา อ่ามีปีกเนี่ยตัวแรกก็ได้สี่วันแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้คืออุปกรณ์ที่พ่อพงเตรียม ที่จะมาทำความสะอาดนะครับ อันนี้เอาไว้นั่งนะครับท่านผู้ชม นะครับส่วนอันนี้คือไม้กวาดนะครับเพราะว่ามือเราเอื้อมไม่ถึงนะครับลึกๆเข้าไปข้างในเราต้องใช้ไม้กวาด กวาดเข้ามาหาตัวเรานะครับ อันนี้กะละมังเอาไว้ใส่ มูลตั๊กแตนนะครับ กับถังนี้นะครับ เอาไว้ใส่มูลตั๊กแตน ส่วนอันนี้เอามาใส่เศษใบไม้นะครับ เศษหญ้าที่อยู่ด้านในนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราต้องเก็บเศษอาหารพวกนี้ออกให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้นี่พ่อพงเองก็ให้อาหารไปแบบ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ปล่อยให้กะว่าจะให้มันกินให้เกลี้ยงแล้วก็ จะเก็บตอนนี้ก็กินใบตองไป เกือบหมดแล้วนะครับ ส่วนหญ้าก็เหลือแต่ก้านนะครับ เดี๋ยวพ่อพงก็จะทำความสะอาดก่อนนะครับ เก็บ เศษอาหารนะครับของตั๊กแตนก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ อันนี้นะครับพ่อพงก็จะทำความสะอาดโดยเก็บเศษอาหารก่อนนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องไล่ไล่ตั๊กแตนก่อนนะครับท่านผู้ชม ใส่ถุงมือข้างเดียวเพราะว่าข้างนี้มันเข้าไปไม่ได้เข้าได้ข้างเดียวนะครับ ประตูเรามันแคบนะครับ อันดับแรกเราก็จะมาไล่ไล่ นะครับ ไล่ไล่ตั๊กแตนให้มันไปอยู่ที่เดียวกันก่อนนะครับ ไล่จากเศษอาหารเนี่ยไล่ออกให้หมดเลยนะครับ อันดับแรก เราก็ไล่ไล่ นี่พ่อผมก็จะเอาหญ้าออกก่อนนะครับนี่ครับ เอาหญ้าออกแล้วก็จะวางไว้ตรงนี้ เวลาเอาออกเนี่ยเราก็ดูตั๊กแตนนะครับท่านผู้ชม ดูตั๊กแตนอันนี้หญ้ามันยังกินไม่หมดเลยโอ้นี่เห็นไหมอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยครับมันยังอ่อนอยู่มันเพิ่งลอกคราบปีกนะครับฉะนั้นเราต้องเบาๆย้ายที่ให้มันไปเกาะที่ใหม่ นี่ครับให้มันไปเกาะที่ใหม่ก่อน อ่านะครับ นานครับให้มันไปเกาะอยู่นู่น ครับ นี่นะครับเราก็เอาหญ้าเนี่ยออกก่อนอันนี้มันยังกินไม่หมดเลยนะครับหญ้าพวกนี้ ครับ เราก็จะทำความสะอาดนะครับโดย ไล่ไล่ตักอันนี้ครับ นี่ถาดใส่หญ้านะครับ มันใส่หญ้านะครับมันแคบนะครับ นี้เราก็ไล่นะครับคราวนี้เราก็ไล่ไล่ไล่ นี่ครับไล่ไล่ไล่ให้มัน นี้เกาะขึ้นไปอยู่ข้างบนเห็นไหมครับโน่นโน่นมันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนโน่น เราก็ไล่ให้มันหนีหนี นี่นะครับนะครับ ช่วงที่เราไล่ไล่นี่เราก็ดู ตัวที่มันมาอยู่ครับ นี่นะครับตัวช่วยนะครับแขนเราสั้นนะครับเราก็ใช้ก้านกล้วยนี่แหละนะครับเขี่ย นะครับคอกแบบนี้มันจะทำความสะอาดยากหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามือเรา ตัวเราเนี่ยนะครับ มันเข้าไปในนั่นไม่ได้เพราะประตูมันแคบนะครับ มือเราก็สั้นนะครับ ฉะนั้นนะครับนี่เราก็ต้องใช้ตัวช่วยแบบเนี้ย นะครับ เอาไม้เขี่ยมาก่อน พวกเศษอาหารเศษใบไม้ใบกล้วยเนี่ยนะครับ อยู่ คือเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มขึ้นราแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชม เนี่ย มูลอันนี้สี่วันนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยครับสี่วันตั้งแต่วันสุดท้ายที่ผม ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยมูลมูลเริ่มเป็นราสีขาวๆแล้วเห็นไหมครับ เพราะว่า มันอับมันอับจากน้ำฝนนะครับ ที่ละอองฝนมันปลิวมานะครับเห็นไหมเนี่ยครับ อันนี้ตั๊กแตนตายเห็นไหมตัวที่มันตายครับ ฉะนั้นเราก็ต้องทำความสะอาดบ่อยๆยิ่งดีนะครับท่านผู้ชม เราต้องเขี่ยให้มัน แตกๆก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ไม้กวาดกวาดมาได้นะครับท่านผู้ชมนี่ นี่เราต้องระวังตั๊กแตนที่อยู่ด้านบนนะครับ จะไม่ให้มันหลุดลงมา ให้มันเกาะอยู่โน่นแหละ นี่ เราก็เอาใบไม้เนี่ยออก ใบกล้วยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่แหละครับคือเชื้อรานะครับ ที่มันเกิดขึ้น ที่คอกของเรานะครับ จากการ ที่อึหรือว่ามูลตั๊กแตนนะที่มันถ่ายออกมาแล้ว มันหมักหมมนะครับ แล้วก็โดนไอฝนด้วย มันก็จะเป็นเชื้อรานะครับ คราวนี้เราต้องทำความสะอาดบ่อยๆแล้วนะครับ อันนี้ สี่วันนะครับนี่ที่ไม่ได้ทำ คราวนี้เราก็จะทำการตัก มูลตั๊กแตนออกมานะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม อุปกรณ์ที่พ่อพงใช้นะครับ ก็เป็นขวดนมเก่าแล้วก็มาตัดก้นมันออกนะครับ แล้วก็ทำปากฉลามเฉียงๆนะครับ อันนี้ก็ ดี ไอ วาย มาจากขวดนมนะครับ เราก็ซ้อนมันนะครับ ตักมันอย่างเงี้ยครับ นะครับ เพราะว่ามือเราเข้า ได้ข้างเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ มันจะแคบมากเห็นไหม นี่เราก็มาเทลง มูลตั๊กแตนนี่เราก็จะเอาไป ทำปุ๋ยนะครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ หญ้าหวานที่เราปลูกไว้นะครับ เอาไปใส่หญ้าหวานที่เราปลูกไว้ ที่ข้างบ้านเรา ทำเป็นปุ๋ยนะครับหญ้าหวานก็ปลูกไว้ให้ตั๊กแตนนี่แหละ นี่ครับ เราเอื้อมสุดได้นี่ครับนี่ ผมก็จะนี่ครับ ครับ ครับ นี่นะครับ เห็นไหมจะเต็มกะละมังแล้วครับท่านผู้ชม ตั๊กแตนนี่ ถ่ายเยอะมากนะครับ มูลตั๊กแตนเนี่ย เยอะมากครับ จะเต็มแล้วนะครับ ใครที่มีวิธีทำความสะอาดคอกตั๊กแตนแบบนี้ ที่ดีๆสะดวกกว่านี้นะครับ แนะนำพ่อพงด้วยนะครับ พ่อพงเองที่ทำแบบนี้นี่ก็ไม่ใช่ ว่าจะเป็นวิธีที่ ดีนะครับ แต่ว่าสำหรับพ่อพงเนี่ยถือว่าอันเนี้ยโอเคแล้วนะครับสำหรับพ่อพงนะครับ ก็ทำได้แค่นี้นะครับ คิดว่าสะดวกเพราะว่าที่ตักเนี่ยถ้าเกิดเราอันใหญ่กว่านี้หรือว่า อ่าอันแบนๆแต่ว่าเข้าได้อย่างเงี้ยมันมันเอาออกไม่ได้ เวลาเราเอาออกจากเนี้ยครับ ตัก มูลตั๊กแตนแล้วครับ มันจะเอาออกจากกระชังไม่ได้ครับ สะดวกแบบนี้นะครับสำหรับพ่อพงษ์นะครับ ถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็แนะนำด้วยนะครับ นี่เต็มแล้วนะครับหนึ่งกะละมังเห็นไหม ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดกันต่อนะครับนี่เอากะละมังที่สองนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมมือเราสั้นนะครับอันนี้พ่อผมก็จะใช้ก้านกล้วยนี่แหละนะครับเขี่ยมา ดู มันจะไปอยู่แบบว่าตามซอกครับก็เยอะนะครับ มันก็จะหนามากนะครับอันนี้ก็ เราก็จะเขี่ย โดยเฉพาะตามมุมนะครับท่านผู้ชม ครับ ตามมุมตามร่องอาจจะเยอะมากครับโอ้นี่ เวลาเราเขี่ยเราก็พยายามอย่ากระทบกระเทือน เนี่ยครับก้านมะพร้าวเนี่ยเพราะก้านมะพร้าวเนี่ยตอนนี้มันมีตัวที่ลอกคราบไปอาศัยอยู่นะครับ เขาต้องการความสงบในการลอกคราบนะครับ เราก็พยายามจะหลีกเลี่ยงไม่ให้โดน นี่ครับ นี้เราก็ตักนะครับ ตั๊กแตนเราไล่ไปอยู่รวมกันหมดแล้วมันก็จะไม่ออกมาทางนี้นะครับมันจะไม่ขี้ดื้อ เหมือนตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆนี่ขี้ดื้อนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยมันชอบมาปีนแต่ว่าตัวใหญ่แล้วถ้าเกิดเราเคาะไปอ่ะมันจะสังเกตว่ามันจะไปหลบอยู่ ตามมุมของใครของมันเลยนะครับ ท่านผู้ชมถังนี้ก็จะเต็มแล้วนะครับ ยังไม่หมด ยังไม่หมดนะครับต้องหาถังใหม่มาใส่อีก ครับ สองถังมูลเยอะมาก นี่ครับ เต็มแล้วสองถัง ตอนนี้เราจะใช้ไม้กวาดนะครับ ช่วยนี่ครับ ไม้กวาดของพ่อครับ ไม้กวาดจากจังหวัดเลยนะครับ อายุห้าปีแล้วยังใช้งานได้สบายๆนะครับ ไม้กวาดอันนี้ทนมากๆเลยครับ เป็นไม้กวาดที่พ่อ ผมเองนะครับ ถักที่จังหวัดเลยถักไว้ใช้ประจำบ้าน นี่เราไล่ๆมันยังลงมาอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่มันลงมามันหิวแล้วมั้งครับเนี่ย นี่ นี่นะครับ เรากวาดมันมา ทางมุมนั้นยังไม่ถึงเห็นไหมครับท่านผู้ชม แต่ว่ากองมันจะแน่นมากนะครับ มุมนั้นนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับ มันไม่ถึงเราก็ใช้เนี่ยครับ เราก็ใช้เนี่ยครับเขี่ย เห็นไหมเขี่ยให้มันแตกออกจากกันนี่ นี่ครับ มันมีตัวอ่อนเห็นไหมครับ หลุดลงมานะโอ้ครับ เห็นไหมครับ เราต้องระวังตัวอ่อนมันด้วย มันลอกคราบครับ นะครับ นี่ครับ มันร่วงลงมาท่านผู้ชม นี่เราก็ใช้ด้ามไม้กวาดนี่แหละเคลียร์ เคลียร์ นี่ อันนี้ก็ใช้ไม้กวาดกวาด นี่ลำบากนะครับ ในการทำความสะอาดคิดดูเอาถ้าเกิดถ้าเราเลี้ยงคอกแบบนี้นะครับ หลายๆคอก ผมว่าลำบากมากในการทำความสะอาดนะครับท่านผู้ชมถ้าเลี้ยงคอกแบบนี้ แต่ถ้าเป็นคอกที่แบบว่าเป็นกระชังนะครับ ที่แบบผมเลี้ยงอยู่ข้างบนน่ะน่าจะกวาดได้ง่ายนะครับ น่าจะกวาดได้ง่ายกว่านี้ เพราะว่าเราเดินเข้าไปในกระชังได้นะครับ แต่อันนี้มันอยู่ในคอก ซึ่งก็ประตูเนี่ยก็แคบมากครับท่านผู้ชม แค่แขนเราเข้าเนี่ย กวาดเนี่ยยังไม่สะดวกเลย ถ้าเกิดเราไป อาทางมันมากๆก็กลัวซิปตายนะครับ ถ้าซิปตายนี่ก็ยุ่งอีก ต้องซ่อมอีกนะครับนี่ นี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมุมโน้นนะครับ เราไปเดี๋ยวรูดซิปไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปมุมนี้ นี่เห็นไหม มันจะมี เนี่ย หลบมุมอยู่เนี่ยครับ เนี่ยอยู่เนี่ยตามซอกอย่างเงี้ยครับ มันจะ เอาออกยากมาก ผมจะโอ้เห็นไหมตั๊กแตนตัวนี้มันตกมามันอ่อน ผมจะใช้วิธีการเป่านะครับท่านผู้ชม มันหาที่หลบนะครับ มันลอกคราบ เนี่ยครับ ผมจะใช้วิธีการเป่า มันออกไม่หมดนะครับ ไม่มีเครื่องเป่านะครับ เครื่องเป่าผมต้องเสียบไฟฟ้า ใช้ลมตัวเองนี่แหละนะครับ เป่าเลย นะครับ ถ้ามีไดร์เป่าผมนี่ก็ใช้ไดร์เป่าผมก็ได้นะครับ ผมมีเครื่องเป่าลมอยู่ก่อนนะครับ เมื่อก่อนผมซ่อมโทรศัพท์ ผมซ่อมโทรศัพท์เนี่ย ผมมีเครื่องเป่าลมอยู่ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เป็นการเอาตามซอกเนี้ยออกนะครับ แล้วก็กวาด คราวนี้เราก็กวาดออกไป นะครับ นี่ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยตามมุมอ่ะสี่มุมเลยมันจะมีปัญหาตรงนี้แหละ ตั๊กแตน ที่ อือตั๊กแตนมูลตั๊กแตนนะครับถ้ามันเปียกน้ำมันจะเป่าไม่ค่อยไปนะครับวันนี้นี่ผมก็เลย อ่ามันมีแดดผมก็เลยลองลองทำความสะอาดวันนี้ เมื่อวานนี้ไม่มีแดดนะครับไม่มีแดด มันไม่แห้งมันจะทำความสะอาด ลำบากผมก็เลยไม่ทำ นี่ นี่ครับเป่าออกแล้วเห็นไหมคราวนี้เราก็จะทำการตักนะครับ นี่ เราก็ทำการตักออก กว่าจะเสร็จนะครับเหนื่อยเอาการท่านผู้ชม นี่ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้วิธี พอเรา เอามูลออกหมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องวางไข่เราต้องหามุมวางไข่อีกนะครับท่านผู้ชม นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม ด้านในพ่อผมกวาดออกมาจะหมดแล้วนะครับใช้ไม้กวาดนี่แหละ นี่ตั๊กแตนมันก็เริ่มหิวแล้วครับขณะที่เราทำเนี่ยดูมันเริ่มลงมาแล้ว ต่อไปเนี่ยต้อง ถ้าทำความสะอาดทุกวันไม่รู้ว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ นี่นะครับกวาด ด้านในสะอาดแล้วเหลือด้านนอกนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพ่อผมจะเอาใบกล้วยเนี่ยไปล่อมันไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันหิวแล้วเราทำคอกทำความสะอาดคอกใช้เวลานานนะครับมันไปอยู่ข้างบนมันหิวเดี๋ยวจะเอาใบกล้วยนะครับเข้าไปล่อมันไว้ก่อนด้านใน ให้มันไปกินใบกล้วยอยู่ด้านในก่อนนะครับ ด้านในนี่คือพ่อพงทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะเอาใบกล้วยไปล่อมันก่อนนะครับนี่ นี่ครับ ใช้ใบกล้วยล่อมันไว้ให้มันกินอยู่ที่โน่นจะได้ไม่ไม่มารบกวนเรา ตอนที่เรากวาดตรงใกล้ๆประตูนี้นะครับ นี่เดี๋ยวพ่อพงก็จะตัก มูลตั๊กแตนต่อให้มันไปกินอาหาร นี่นะ มือก็เข้าได้ข้างเดียวนะครับตู้ มันแคบมากเลยทำความสะอาดยากมาก ถ้าซิปถ้าเขาทำเผื่อแบบย่นย่นไว้แล้วก็ให้ตัวนี้มันกว้างหน่อยจะสะดวกกว่านี้นะครับ อันนี้ทำความสะอาดยากมากตู้แบบนี้นะครับ ก็อุปกรณ์ที่เอาไปทำความสะอาดเนี่ยมันเข้า ไม่ได้แขนเราก็เข้าได้แค่แขนเดียว ไปกินอาหารก่อน เร็ว อ่าเจ้าตั๊กแตนไปกินอาหารก่อนไป อย่าเพิ่งมากวน นี่นะครับท่านผู้ชมอ้าวมีติดมาด้วยคันนี้นะ ไหน เหมือนตั๊กแตนมันโดดเข้ามาข้างใน นี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่เสร็จแล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับทำความสะอาดคอกตั๊กแตนนะครับ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับท่านผู้ชม นี่ นี่ขนาดคอกเดียวนะครับคอกขนาดหนึ่งคูณสองเมตร นะครับเลี้ยงตั๊กแตนหนึ่งขีด ท่านผู้ชมทำความสะอาดก็นานมากนะครับแล้วก็ลำบากอยู่ในการทำความสะอาด นี่ครับคือมูลตั๊กแตนนะครับมีเชื้อรานะครับนี่เห็นไหมครับขาวๆเนี่ยคือเชื้อราที่เกิดจากความชื้นของอ่า สายฝนนะครับละอองฝนที่มันปลิวมานะครับ นี่นะครับคือมูลตั๊กแตนนะครับ ที่ได้จากตั๊กแตนเลี้ยงหนึ่งขีด ใช้เวลา สี่วันนะครับเนี่ยท่านผู้ชมสี่วันเท่านั้น มูลเยอะขนาดนี้นี่บรรยากาศภายใน คอกก็จะสะอาดแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ตั๊กแตนก็ได้ที่อยู่ที่สะอาดแล้วนะครับ นี่พ่อพงก็ได้ทำความสะอาดก็เราก็รอดูการจับคู่ของตั๊กแตนนะครับถ้าเริ่มจับคู่เมื่อไหร่พ่อพงก็จะทำการวางกระบะทราย นะครับให้ตั๊กแตนได้ไข่นะครับ กระบะทรายที่เราจะวางเนี่ยนะครับก็ พ่อพงจะเลือกมุม ที่แดดส่องถึงนะครับ ก็คือฝั่งทางโน้นแล้วก็ฝั่งอันนี้ว่าจะวางสามจุดนะครับท่านผู้ชม ก็ดูก่อนนะครับแล้วแต่สถานการณ์ นี่วิธีการทำความสะอาดคอกตั๊กแตนถ้า ท่านใดมีวิธีที่สะดวกกว่าของพ่อพงพอเพียงก็ แนะนำได้นะครับ สำหรับพ่อพงก็ นี่แหละครับคือวิธีที่พ่อพงทำนะครับทำได้แค่นี้ ครับที่สะดวกที่สุดสำหรับพ่อพงนะครับนี่ครับพอทำความสะอาดมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับหน้ากระชัง นี่ก็คือเศษใบตองเศษอาหารนะครับ อันนี้ก็มูลตั๊กแตนมูลตั๊กแตนพ่อพงก็ จะเอาไปใส่หญ้าหวานที่ปลูกไว้นะครับเพื่อเป็นปุ๋ยนะครับ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube พ่อพง พอเพียงด้วยนะครับสวัสดีครับ